หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมบางคนทำดี ละหมาดครบ ทำงานศาสนาตลอด แต่ชีวิตกลับประสบแต่ปัญหา มีเหตุผลดังนี้คือ 1. การทดสอบนั้นต้องเจอด้วยกันทุกคน อย่างนบีที่สอนคนทำความดี เป็นคนดีมาก แต่ก็เจอบททดสอบตลอด เช่น พ่อตายตั้งแต่ยังไม่เกิด ต่อมาแม่ก็ตาย นบีเองก็ยากจน เหล่านี้คือนบีถูกทดสอบ 2. การที่เราโดนทดสอบก็เพราะอัลลอฮ์จะดูว่าคนคนหนึ่งที่ถูกทดสอบ แล้วเขาจะวางตัวยังไง ยิ่งมีอิหม่านมากเท่าไหร่ อัลลอฮ์ยิ่งทดสอบคนคนนั้น 3. อย่าไปกลัวการทดสอบ เพราะการทดสอบจากอัลลอฮ์ทำให้คนเป็นทอง แร่ใต้ดินมันถูกหลอมก่อน ต้องเผาไฟแล้วเขี่ยของสกปรกออกก่อน ให้เหลือเฉพาะทอง คนก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีการทดสอบเลย ไม่หิวเลย ไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย จะเป็นทองได้อย่างไร 4. คนที่เข้าใจศาสนาจะพอใจในการทดสอบจากอัลเลาะห์ เมื่อได้รับการทดสอบเราต้องอดทน ไม่โวยวาย แล้วก็ขอดุอาจากอัลเลาะห์ให้มากขึ้น ขออภัยโทษมากขึ้น 5. การทดสอบเป็นการลดบาปของเรา หากเราโดนทดสอบแล้วเราอดทน อัลเลาะห์จะตอบแทนรางวัลอย่างมากมาย ฉะนั้นคนที่ถูกทดสอบจากอัลเลาะห์ ถ้าโวยวาย จะไม่ได้รับผลบุญจากการทดสอบเลย เนื้อหาบทความสวรรค์ในบ้าน อาจารย์มุสตอฟา อยู่เป็นสุข ขอให้เราทุกคนผ่านบททดสอบต่างๆไปได้ด้วยเถิด อามีน